มิตรภาพ
ผู้กำกับกองผสมนะครับ
เดี๋ยว เด็กคนใหม่มาแทนแล้วนะ เดี๋ยวต้องย้ายไปอีกแล้ว ดูแลเด็กให้ดีแล้วกัน
ครับหลังจากท่านประธานทักทาย กำลังพลสวนสนามเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน ผู้บริหารสถานศึกษานะครับร่วมถ่ายภาพด้าน หน้า เวทีครั้งครับ
ผมนักศึกษาวิชาทหารพิทวุฒิปานพึ่งชั้นปีที่2โรงเรียนสารคามพิทยาคมเป็นหัวหน้าวงครับ
วงมีเงินเดือนไหม
ไม่ครับ
จำหน้าก็ได้ไหมเนี่ย 3 2 3จำได้
3เราได้ไหม ในหลักการครับผม ครับ
แข่งประกวดวงโยด้วยไหมเนี่ย
ภาพรวมครับตอนนี้ครับ ชุดโยทัวร์ที่แต่ว่ารวมเยอะ
โอ้ยน้ำหนักเกินไหมเนี่ย ข้างผ่านได้ไง หรือมาเจริญอาหาร
ครับสำหรับศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนมหาชัยพิทยาคารนะครับเราก็ใช้เวลาในการฝึก ทั้งหมด 11 วันนะครับรวมวันนี้เป็น 11 วันนะครับ
ได้เลยเนาะ
ครับตอนนี้เสนาธิการมณฑลทหารบกที่6ท่านก็ให้เกียรตินะครับ ทักทายกำลังพลสวนสนาม ทั้ง 4 กองพันนะครับ 4 กองพัน
ผมนักศึกษาวิชาทหารณัฐวัฒน์ คำมีแสง ชั้นปีที่ 3 โรงเรียนประดุงนารีครับ
ติดเครื่องหมายใหม่ด้วย ปืนอะไรเนี่ย 8 หรือ 87 8ครับใช่เหรอ ไม่เสียแล้วเรียนสมัยสงครามโลกครับ ไม่มีเดี๋ยวรุ่นน้องใช้ฝึกเหมือนกันครับ เสไม่ได้หรอ โพงานเป็นอะไรกันเทพโพงาน ไม่เป็นนะไม่รู้จักเลย นี่คำสิง เป็นอะไรกับสมรัก ครับดาราเลย
ครับวันนี้ท่านเสนาธิการมณฑลบก26นะครับและท่านก็ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาทหารนะครับท่านให้เกียรติเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาเป็นประธานในครั้งนี้นะครับ หลังจากท่านประธาน ทักทายกำลังพลสถานเสร็จเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานผู้บริหารสถานศึกษานะครับร่วมถ่ายภาพทางด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ
ใจมาก อย่าลืมเรื่องหลักฐานนะเดี๋ยว ไม่เรียบร้อย ตรงไหนพี่ เอายืนตรงหน้าเลย ไปดี